สวัสดีค่ะพี่ๆค่ะมาพบกันอีกหนึ่ง อี พี นะคะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่แปดสิบแปดแล้วนะคะสำหรับร้านนัดพระเครื่องนะคะพี่ฝากพี่ๆนะคะกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้แม่ค้าหน่อยนะคะพี่กดติดตามนะคะพี่สำคัญที่สุดนะคะเพื่อไม่พลาดคลิปที่แม่ค้าลงนะคะพี่ค่ะค่ะพี่ฝากช่องทางสแกนแม่ค้านะคะพี่ขานี่ค่ะฝาก คิว อาร์ Code แม่ค้านะคะพี่ค่ะ คิว อาร์ Code ของแม่ค้านะคะพี่ ศูนย์หกสอง หกหนึ่งเจ็ด สองหกศูนย์เก้า นะคะพี่นี่ คิว อาร์ Code สแกนได้เลยนะคะพี่ ไอ ดี ไลน์ นะคะพี่ ศูนย์หกสอง หกหนึ่งเจ็ด สองหกศูนย์เก้า นะคะพี่ค่ะฝากพี่ๆนะกดติดตามไว้นะคะพี่ค่ะเพื่อไม่พลาดคลิปเนาะไม่เป็นการเสียเวลาค่ะพี่ค่ะมาพบกับองค์แรกกันเลยนะคะพี่องค์แรกนะคะพี่ <coughs> ค่ะพี่ขาองค์แรกนะเป็นแม่ชีบุญเรือนค่ะคุณแม่ชีบุญเรือนนะคะพี่นี่ค่ะสวยงามแบบนี้นะคะพี่ขาไฟขออภัยนะคะพี่เนี่ยค่ะด้านหน้าจะเป็นแบบนี้ค่ะพี่นี่ด้านข้างนะคะพี่นี่ค่ะด้านหลังองค์พระนะคะพี่นี่ด้านหลังองค์แม่ค่ะขอพูดพูดผิดค่ะขออภัยค่ะด้านข้างของแม่ชีนะคะพี่เป็นแบบนี้ค่ะด้านหน้าจะเป็นแบบนี้นะคะพี่ขานี่ค่ะเดี๋ยวแม่ค้าวัดขนาดให้นะคะพี่ขนาดไม่ใหญ่มากค่ะพี่ตั้งหิ้งตั้งพานได้ค่ะพี่ค่ะขนาดไม่ใหญ่มากนะค่ะพี่ขนาดกำลังสวยงามค่ะพี่ขานี่ค่ะแม่ชีบุญเรือนนะคะพี่สามนิ้วค่ะเกือบเกือบสี่นิ้วนะคะพี่ขานี่ค่ะจากศีรษะคุณแม่ลงมานะคะพี่อยู่ที่ห้านิ้วนะคะพี่ขาศีรษะคุณแม่ลงมาอยู่ที่ห้านิ้วค่ะขออภัยนะคะพี่เสียงแห้งไปหน่อยห้านิ้วนะคะพี่ค่ะใต้ฐานนะคะใต้ฐานคุณแม่จะเป็นแบบนี้นะคะพี่ซูมให้พี่เห็นชัดๆนะคะใต้ฐานคุณแม่จะเก่าๆแบบนี้ค่ะพี่ขานี่หน้าคุณแม่นะชัดเจนแบบนี้ค่ะพี่ขา หนึ่งพันสองร้อย นะคะพี่ หนึ่งพันสองร้อย แม่ค้าขอค่าจัดส่งที่ห้าสิบบาทนะคะคุณแม่องค์ไม่ใหญ่อะค่ะค่าจัดส่งเท่าพระเครื่องได้ค่ะพี่ต่อไปนะคะพี่ขาเป็นหลวงปู่ทวดค่ะแม่ค้าเสียงแห้งมากเลยขออภัยนะคะเป็นหลวงปู่ทวดค่ะพี่ขานี่เดี๋ยวแม่ค้าจะให้เห็นนะคะว่าหลวงปู่ทวดนะคะสวยงามค่ะพี่นั่งดอกบัวนะคะพี่นี่หลวงปู่ทวดนะคะค่ะพี่ขาสำหรับหลวงปู่ทวดนะคะเท่ากันค่ะเท่ากับแม่ชีบุญเรือนนะคะพี่เท่ากับคุณแม่นะคะ หนึ่งพันสองร้อย ค่ะพี่ขาเห็นไหมคะวัดขนาดให้นะคะพี่ขนาดของหลวงปู่ทวดนะคะพี่อยู่ที่สามนิ้วนะคะพี่ขาสามนิ้วส่วนสูงนะคะความสูงนะคะขออภัยค่ะวัดลงมานะคะอยู่ที่หกนิ้วค่ะพี่ขาแม่ค้าให้ดูรอบๆองค์พระนะคะใต้ฐานจะเป็นแบบนี้ค่ะพี่ หนึ่งพันสองร้อย เท่ากันนะคะพี่ขาเท่ากับคุณแม่นะค่ะ หนึ่งพันสองร้อย เท่ากันค่ะค่าจัดส่งห้าสิบบาทค่ะพี่ขาต่อไปนะคะพี่เป็นอาแปะค่ะอาแปะลงสีนะคะพี่ขานี่ค่ะแปะลงสีนะจ้ะด้านข้างจะเป็นแบบนี้ค่ะท่านด้านข้างของอาแปะนะด้านหลังจะเป็นจะนี่ค่ะมีเสื้อเป็นเสื้อจานแบบนี้ค่ะยันแบบนี้ค่ะนี่ค่ะพี่ขาเป็นแบบนี้นะคะเห็นไหมคะซูมไม่เห็นนะนี่ค่ะแปะลงสีนะคะพี่ขาใส่เสื้อสีฟ้านะคะพี่ใส่เสื้อสีฟ้านะนี่ค่ะค่ะพี่ นี่นะคะพี่ใต้ฐานนะใต้ฐานจะเป็นแบบนี้เก่าๆแบบนี้ค่ะพี่เท่ากันนะคะพี่ หนึ่งพันสองร้อย เท่ากันค่ะค่าจัดส่งที่ห้าสิบบาทนะคะพี่ทางร้านจะห่ออย่างดีนะพี่ไม่ต้องกังวลนะว่าของจะเสียหายนะคะพี่ขานี่จ้า อยู่ที่ สามถึงสี่ นิ้วจ้ะพี่หน้าตักเอาแปะนะค่ะนั่งขัดสมาธินะคะพี่ขานั่งขัดสมาธิความสูงถึงฐานสุดท้ายนะคะอยู่ที่เจ็ดนิ้วค่ะใหญ่กว่าแม่ชีนะคะพี่ขาใหญ่กว่าองค์แม่ชีเนาะจ้ะจ้ะแต่ราคาเท่ากันค่ะพี่ขา หนึ่งพันสองร้อย ค่ะพี่ขาค่ะสวยงามแบบนี้เลยพี่ขารอสักครู่นะคะแป๊บค่ะพี่ต่อกันเลยนะ อี พี นี้นะคะพี่พระโปรโมชั่นของเรายังมีค่ะแม่ค้าปรับกล้องหน่อยพระโปรโมชั่นของเรายังมีนะคะพี่องค์ละสามร้อยคู่ละห้าร้อยนะคะสี่องค์ หนึ่งพัน นะคะพี่ระบบเก็บเงินปลายทางนะคะพี่ขาบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะพี่บวกเพิ่มห้าสิบบาทเน้นย้ำนะคะบวกเพิ่มห้าสิบบาทระบบระบบเก็บเงินปลายทางสำหรับพระเครื่องนะคะพี่พระเครื่องเนาะบวกเพิ่มห้าสิบบาทแต่พระบูชาแล้วแต่ขนาดนะคะพี่แต่ไม่เกินหนึ่งร้อยค่ะที่ร้านไม่เกินหนึ่งร้อยนะคะพี่ขาค่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาพี่ชมพระสมเด็จก่อนเลยค่ะพี่ขาวัดเกตนะคะพี่ สมเด็จวัดเกตหน้าทองแบบนี้เลยค่ะพี่ขานี่ค่ะสวยงามแบบนี้นะคะพี่นี่วัดเกตด้านข้างนะคะพี่ ด้านข้างนะคะ ค่ะ ค่ะ แบบนี้นะคะพี่ขาสามร้อยบาทเท่านั้นจ้ะพี่ท่านใดชมชอบแล้วนะคะทักหาแม่ค้าได้ฝากเบอร์โทรแม่ค้าอีกครั้ง ศูนย์ หก สอง หก หนึ่ง เจ็ด สอง หก ศูนย์ เก้า แม่ค้าชื่อนัทนะคะพี่แม่ค้าชื่อนัทนะ ค่ะต่อนะคะพี่ขาพอดีโค้งสุดท้ายของสสค่ะเขาหาเสียงค่ะพี่ต้องขออภัยเราก็ชอบด้วยจ้ะพี่การเมืองชอบมาก ชื่นชมค่ะ ค่ะพี่ขาต่อไปนะคะพี่ชมองค์ต่อไปเลยค่ะพี่องค์ต่อไปนะคะเป็นวัดเกตนะคะพี่วัดเกตค่ะองค์ที่สองนะคะพี่ช่วยจำให้แม่ค้าหน่อยนะคะพี่องค์ที่สองจะสวยงามแบบนี้นะคะพี่ขาเนื้อหาแบบนี้นะคะพี่ค่ะสามร้อยบาทเท่านั้นค่ะ อี พี นี้นะ อี พี ที่แปดสิบแปดแล้วนะคะพี่ขาวัดเกตใต้ฐานองค์พระจะเป็นแบบนี้ค่ะพี่ขาด้านข้างนะคะ ค่ะอย่างนี้ค่ะพี่ขานี่ค่ะสวยงามแบบนี้เลยค่ะพี่ต่อไปนะคะชมองค์ต่อไปเป็นวัดเกตนะคะพี่วัดเกต อี พี นี้มีสี่องค์เลยนะคะสี่องค์เลยถ้าพี่ชอบทั้งสี่องค์นะโปรโมชั่นค่ะสี่องค์นะคะ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นด้านหน้าจะเป็นแบบนี้นะคะพี่ด้านข้างนะด้านข้างอีกข้างนะคะพี่ด้านข้างด้านหลังค่ะนี่ค่ะใต้ฐานองค์พระเป็นแบบนี้นะคะพี่ค่ะสามร้อยบาทเท่านั้นจ้าต่อไปนะคะพี่เป็นวัดเกตองค์ที่สี่ค่ะพี่ค่ะองค์ที่สี่แล้วพี่ดูนะนี่องค์ที่สี่ของเราแล้วจ้านี่ สวยๆแบบนี้นะคะเดี๋ยวแม่ค้าจะซูมกล้องให้เห็นชัดๆแป๊บนึงนะคะพี่ขออภัยนะมันไม่ชัดเจน ชัดยังคะพี่ค่ะชัดไหมนี่ค่ะ นี่องค์ที่สี่นะคะพี่วัดเกตองค์ที่สี่นะ พี่ขานี่วัดเกตนะองค์ที่สี่นะคะพี่ด้านข้างจะเป็นแบบนี้ค่ะด้านหลังนะคะพี่ขา ค่ะพี่ค่ะนี่องค์ที่สี่นะคะด้านข้างนะคะพี่ ด้านหลังนะคะด้านข้างอีกข้างนะคะพี่นี่ค่ะองค์ที่สี่นะคะพี่ขาองค์ที่สี่นะจ้ะต่อไปนะคะพี่เป็นวัดระฆังค่ะวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะคะวัดระฆังนะวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ค่ะพี่ชมพี่ชอบนะขอพระเพิ่มเติมแม่ค้าได้เลยพี่ท่านใดไม่มีไลน์ไม่เป็นไรนะคะโทรมาหาแม่ค้านะจะอธิบายให้อย่างละเอียดเลยจ้ะพี่ว่าพระองค์ไหน อี พี ไหนลักษณะแบบไหนแต่ที่นะคะเป็นวัดระฆัง วัดระฆังองค์ที่หนึ่งนะคะสำหรับ อี พี นี้นะคะพี่หานี่องค์ที่หนึ่งนะเนื้อหาแบบนี้จ้าพี่ท่านใดนะชอบพระสมเด็จนะคะติดตามเลยค่ะโปรโมชั่นนะคะองค์ละสามร้อยจ้ะต่อไปนะคะพี่นี่เป็นบางขุนพรหม อ่ะวัดระฆังค่ะพี่ขออภัยค่ะวัดระฆังนะจ้าพี่วัดระฆังค่ะ แม่ค้าจะซูมให้พี่เห็น ชัดๆนะคะนี่ค่ะวัดระฆังนะคะพี่ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้จ้าชัดไหมจ๊ะ ด้านหน้านะจ้าพี่ด้านข้างค่ะชัดไหมภาพไม่ชัดเจนยังไงพี่ขอเพิ่มเติมได้นะจ๊ะพี่หาด้านหลังนะจ๊ะพี่จ๋า จ้ะพี่นี่ค่ะ ค่ะสามร้อยบาทเท่านั้นจ้ะพี่จ๋าสามร้อยบาทนะจ้ะพี่ต่อไปนะคะพี่เป็นพระขุนแผนจ้ะหลวงปู่ทิมนะคะพี่ขาใส่ฟองมาแบบนี้นะแม่ค้าได้มาแบบนี้เลยข้างหลังเป็นตะกรุดแบบนี้เลยจ้ะพี่ อี พี นี้ อี พี ที่แปดสิบแปดนะคะพี่ขาสามร้อยบาทเท่านั้นจ้าสามร้อยบาทจ้ะพี่จ๋าจ้าต่อไปนะคะพี่เป็นพระสมเด็จเช่นกันอ้าวขออภัยค่ะเป็นพระ ขุนแผนพี่ขอโทษทีเลยแม่ค้ารีบอะวันนี้สายแล้ววันเสาร์อะจ้ะพี่จ๋านี่เสาร์อาทิตย์หน้าแม่ค้าบอกก่อนเลยลงแค่ อี พี เดียวนะคะวันเสาร์ลง อี พี เดียวอาทิตย์ลง อี พี เดียวด้านหลังจะเป็นแบบนี้จ้ะตะกรุดทองแบบนี้จ้ะพี่ท่านใดชอบแล้วนะคะพี่โทรมาหาแม่ค้าได้เลยค่ะฝากเบอร์โทรศูนย์หกสอง หกหนึ่งเจ็ด สองหกศูนย์เก้าจ้ะพี่จ๋าสามร้อยบาทหลวงปู่ทิมนะคะพี่ อี พี นี้มีสามองค์นี่ชมอีกองค์นะคะพี่ขานี่อีกองค์ก็สวยนะ สามร้อยบาทเช่นกัน ด้านนี่ค่ะตะกรุดเดียวนะคะตะกรุดเดียวค่ะตะกรุดมหาปราบนะคะพี่นี่ เห็นไหมคะนี่ค่ะชัดไหมคะชัดหรือยังสามร้อยบาทใต้ฐานองค์พระเป็นแบบนี้ค่ะพี่ขานี่ค่ะนี่ค่ะนะคะสามร้อยบาทค่ะพี่ขาต่อไปมาชมหลวงพ่อไปจ้าหลวงพ่อไปนะเลี่ยมเหลืองนะคะพี่เลี่ยมเหลืองนะมาแบบนี้เลยนี่สามร้อยบาทเท่านั้นค่ะพี่ขาสามร้อยบาทจ้าสามร้อยบาทนะจ้าพี่เลี่ยมเหลืองสามร้อยบาทต่อไปนะคะพี่ขาชมพระปิดตาสายใต้ค่ะตรงนี้เป็นสายใต้เนาะพี่เนาะ แม่ค้า แต่แม่ค้าก็ไม่แน่ใจค่ะถ้าพี่ท่านใดทราบที่เนาะเนื้อแบบนี้เลยจ้ะพี่สามร้อยบาทเท่านั้นจ้าพี่สามร้อยบาทต่อไปค่ะเป็นหลวงปู่ทวดค่ะพี่ขานี่หลวงปู่ทวดนะคะออกวัดคอกหมู มีหมูต้องเก้าตัวนะพี่ด้านข้างจะเป็นแบบนี้ด้านหลังจะเป็นแบบนี้ด้านข้างอีกข้างนะคะพี่ขาสามร้อยบาทใต้ฐานองค์พระนะคะพี่ค่ะด้านหลังองค์พระนะคะพี่มีหมูอยู่เก้าตัวนะคะพี่ขาเก้าตัวจ้ะออกวัดคอกหมูนะคะขาเนื้อแบบนี้จ้ะต่อไปค่ะพี่ขาเป็นหลวงพ่อเงินค่ะพิมพ์สามชายนะคะพี่ขานี่พิมพ์สามชายนะจ้ะ นี่ด้าน ด้านหลังนะคะพี่แบบนี้เลยขี้ตาพิมพ์สามชายนะคะพี่สามร้อยบาทเท่านั้นจ้าเนื้อออกเขียวอมเหลืองนะจ๊ะพี่จ๋าสามร้อยบาทเท่านั้นจ้ะพี่ อี พี นี้สามร้อยบาทเท่านั้นจ้าต่อไปเป็นหลวงพ่อเงินค่ะพี่ขาพิมพ์นิยมนะจ๊ะพี่นี่เป็นสีทองสวยงามแบบนี้จ้ะพี่จ๋าลงทองมาแบบนี้จ้ะพี่ด้านข้างค่ะด้านหลังค่ะด้านข้างอีกข้างนะคะพี่ใต้ฐานจะเป็นแบบนี้จ้ะสามร้อยบาทเท่านั้นจ้ะพี่จ๋าสามร้อยบาทนะนี่พิมพ์นิยมนะจ๊ะพี่ต่อไปเป็นเหรียญยันค่ะเหรียญปีสองหนึ่งหลังยันนะคะพี่หลวงพ่อกลวยนะคะพี่เนื้อทองฝาบาทดีปีสองหนึ่งนะคะพี่ขายันตารางนะคะพี่นี่เป็นแบบนี้นะด้านข้างนะคะด้านข้างเหรียญนะคะด้านหน้าของเหรียญนะจ๊ะด้านข้างอีกครั้งหนึ่งจ้าสามร้อยบาทจ้าต่อไปนะคะพี่ขาเป็นพระปิดตาไม่ทราบที่นะคะพี่องค์นี้ไหมคะไม่ทราบที่เลยเนื้อหาแบบนี้จ้ะพี่ใต้ฐานเป็นแบบนี้ค่ะสามร้อยบาทจ้ะพี่สามร้อยบาทเห็นไหมคะดื่มน้ำแป๊บนะคะพี่ค่ะพี่ขาพระโปรโมชั่นนะคะหมดลงแล้วนะคะพี่ต่อไปพี่มาชมพระที่มีราคากันหน่อยนะคะพี่พี่แจ้งโปรโมชั่นนะปิดพระปิดตาเอ้ยปิดพระบูชาแม่ชีบุญเรือนแปะลงสีนะหรือหลวงปู่ทวดนะนี่ค่ะพี่แถมนี่ค่ะพี่ค่ะแถมเวสสุวรรณค่ะพี่เวสสุวรรณนะคะพี่แถมเวสสุวรรณปีหกห้านะนี่จ้ะนี่จ้ะแล้วก็แถมเต่านะเต่านะเต่าหลวงพ่อเงินนะปีสามปีหกปีสามหกสามจ้ะพี่จ๋าหกสามนะแถมอย่างละองค์นะจ๊ะปิดพระบูชาสำหรับ อี พี นี้แถมนะจ๊ะพี่จ๋าสำหรับ อี พี นี้แถมนะค่ะพี่เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานี่ค่ะชมองค์แรกกันก่อนเลยไล่ไปก่อนนะคะที่ราคาเบาๆนะคะสิงห์ค่ะพี่สิงห์สิงห์หลวงพ่อกลวยค่ะพี่ขาเลี่ยมมาแบบนี้ค่ะสิงห์เก่าๆเลี่ยมมาแบบนี้ค่ะพี่ขานี่เลี่ยมมาแบบนี้เลยจ้ะพี่นี่จ้าให้พี่ชมนะสามร้อยบาทจ้ะพี่จ๋าสำหรับสิงห์นะสามร้อยเอ้ยขออภัยค่ะพี่ห้าร้อย ห้าร้อย ห้าร้อยบาทจ้ะสิงห์นะห้าร้อยบาทต้องขออภัยค่ะขออภัยอย่างมากเลยต้องขออภัยด้วยนะจ๊ะพี่ต่อไปนะคะพี่พระปากน้ำปากน้ำเป็นรุ่นแรกนะคะพี่นี่รุ่นแรกนะไม่เคลือบแลกเกอร์ค่ะไม่เคลือบแลกเกอร์นะคะพี่ขานี่ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะห้าร้อยบาทจ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้านะคะแม่ค้าความจำไม่ดีเลยนี่ต่อไปนะคะพี่เป็นเป็นหลวงพ่อพรหมค่ะพี่ขาหลวงพ่อนะคะขอดูหน่อยเดี๋ยวพูดผิดอ่ะหลวงพ่อพรหมแน่นอนน่าจะใช่หลวงพ่อพรหมหลวงพ่อพรหมจ้ะหลวงพ่อพรหมนะจิ๊นะจ๊ะพี่จ๋าจ้ะค่ะห้าร้อยบาทเช่นกันค่ะห้าร้อยบาท อี พี นี้นะคะพี่ขา อี พี นี้ห้าร้อยบาทค่ะพี่ขาหลวงพ่อพรหมนะคะพี่ห้าร้อยบาทจ้าจ้ะต่อไปนะคะพี่ขานี่จ้าชม หลวงปู่ทวดจ้ะหลวงปู่ทวดนี่หลวงปู่ทวดนะหลวงปู่ทวดเหรียญนะคะพี่เหรียญเหรียญเก่าๆมาพร้อมซองแบบนี้เลยเดี๋ยวแม่ค้าจะค่อยๆแกะซองให้พี่ดูนะนี่องค์เหรียญเป็นแบบนี้นะนี่เหรียญหลวงปู่ทวดนะคะพี่เดี๋ยวแม่ค้าจะให้ชมใกล้ๆเลยความชัดเจนนะคะพี่คะนี่แป๊บนึงนะคะพี่ไม่ชัดเจนหนึ่งนะนี่ค่ะชัดแล้วนะด้านหน้าจะเป็นแบบนี้ค่ะด้านข้างนะคะพี่ด้านหลังเป็นอาจารย์ทีมของเรานะจ๊ะพี่แบบนี้เลยจ้ะพี่จ๋าเดิมๆเลยค่ะพี่มาพร้อมซองนะคะพี่ค่ะพร้อมซองนะ อี พี ก่อนๆนะก็เคยมีมานะคะแม่ค้าปล่อยราคาแพงกว่านี้นะคะ อี พี นี้พิเศษให้พี่ๆไปเลยค่ะ อี พี พิเศษนะคะแปดสิบแปด ห้าร้อยบาทจ้าสำหรับเหรียญหลวงปู่ทวดมาพร้อมซองแบบนี้นะจ๊ะจ้ะต่อไปนะคะพี่ขาห้าร้อยบาทนะเดี๋ยวแม่ค้าจะดูนี่จ้ะนี่จ้ะปากน้ำอีกองค์หนึ่งจ้ะเป็นพลาสติกอ่าเลี่ยมพลาสติกนะคะพี่ได้ใส่กรอบเหมือนเมื่อกี้นะคะพี่นี่ค่ะด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะรุ่นแรกเช่นกันค่ะพี่รุ่นแรกเช่นกันนะคะพี่ค่ะห้าร้อยบาทจ้ะห้าร้อยบาทจ้ะพี่จ๋าค่ะพี่ขาต่อไปมาชมนี่ค่ะหลวงปู่โต๊ะองค์นี้สวยนะคะพี่หลวงปู่โต๊ะนะนี่ค่ะสวยมากเลยได้มาแบบนี้เลยค่ะพี่ขาสวยๆแบบนี้เลยค่ะหลวงปู่โต๊ะนะคะพี่นะคะซูมให้ดูนะนี่องค์นี้นะคะพี่เจ็ดร้อยบาทจ้ะสำหรับหลวงปู่โต๊ะนี้นะคะพี่เจ็ดร้อยบาทนะจ๊ะพี่จ้ะต่อไปนะคะพี่เป็นนี่ค่ะหลวงปู่ทิมยันยุ่งแบบนี้ค่ะเนื้อกระไหลทองเนื้อเปียกทองแบบนี้ค่ะพี่ยันยุ่งนะหลวงปู่ทิมนะคะพี่ใต้ฐานจะเป็นแบบนี้จ้ะค่ะพี่ค่ะเจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่ต่อไปนะคะพี่นี่หลวงปู่บุญค่ะเหรียญหล่อโบราณหลวงปู่บุญนะคะพี่ขานี่ค่ะค่ะพี่เจ็ดร้อยบาทจ้ะมีจานนะจ๊ะพี่เจ็ดร้อยบาทนะเหรียญหล่อโบราณนะสวยนะพี่เจ็ดร้อยบาทจ้ะต่อไปนะคะพี่นี่ค่ะเหรียญหลวงปู่ดูค่ะพี่ค่ะปีสามหนึ่งเหรียญนี้ยังอยู่นะคะพี่พี่ท่านใดตามหาอยู่นะค่ะเจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่เจ็ดร้อยบาทจ้ะต่อไปนะคะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อแก้วค่ะพี่ค่ะหลวงพ่อแก้วนี่ค่ะปิดตาหลวงพ่อแก้วนะคะพี่ค่ะมีจานอย่างนี้นะอันปากกานะเจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่เจ็ดร้อยบาทต่อไปนะคะพี่เป็นเหรียญหลวงปู่สวงหลวงปู่สวงนะคะพี่อันปากกานะคะพี่เทวดาเล่นดินเนาะค่ะพี่ขาค่ะอย่างนี้ค่ะพี่ขาเจ็ดร้อยบาทเช่นกันค่ะพี่ขาเจ็ดร้อยบาทนะจ๊ะพี่เจ็ดร้อยบาทพี่โทรมานะคะหนูยังไม่รับต้องขออภัยนะคะพอดีหนูไลฟ์อยู่จ้ะพี่จ๋าต้องขออภัยพี่ๆด้วยต่อไปนะคะพี่นี่อันนี้ไม่ทราบที่จริงๆอ่ะอุ๊ยขออภัยค่ะขออภัยขออภัยนะคะพี่ขออภัยอย่างสูงเลยนี่จ้ะไม่ทราบอ้าหลวงปู่สุดจ้ะวัดกาหลงขออภัยนะจ๊ะพี่ขออภัยนะนี่รุ่นปิตุภูมิจ้ะพี่จ๋านี่เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่ลมดำนะเจ็ดร้อยบาทจ้ะจ้ะพี่ต่อไป เป็นเหรียญหลวงปู่ดู่จ้ะพี่หลวงปู่ดู่นะซีลมาแบบนี้ยังเก่าเก็บแบบนี้เลยจ้ะเก็บอย่างดีเลยจ้ะพี่เจ็ดร้อยบาทนะวัดสแกนะเจ็ดร้อยบาทนะจ๊ะพี่จ๋าเจ็ดร้อยบาทจ้ะอ่ะต่อไปนะพี่ชมนี่เลยนี่นี่นี่อันนี้สวยงามจ้ะพี่จ๋านี่สวยงามพระพรหมหลวงปู่ดู่เลี่ยมเปิดมาแบบนี้จ้ะพี่พี่ท่านใดยังไม่เคยได้ไปนะเลี่ยมเปิดมานะเจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่จ๋าเจ็ดร้อยบาทจ้าพี่ค่ะพี่ขาหลวงปู่ทิมค่ะหลวงปู่ทิมยังเหลืออยู่ชุดหนึ่งนะจ๊ะพี่นี่สามเขาเรียกอะไรอ่ะสามองค์ค่ะในองค์เดียวกันเลยค่ะเป็นขุนแผนนะคะพี่เป็นตะกรุดแบบนี้นะคะพี่ขานี่ค่ะเจ็ดร้อยจ้ะพี่จ๋าเจ็ดร้อยเหลือชิ้นเดียวนะจ๊ะพี่จ้าต่อไปนะคะพี่พระกริ่งค่ะพระกิ่งใส่ตลับมาเดิมๆแบบนี้ค่ะพี่สวยงามแบบนี้ค่ะพี่ขานี่ค่ะพระกิ่งนะคะพี่สวยงามมากเลยค่ะแม่ค้าไม่แน่ใจนะเจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่เจ็ดร้อยบาทจ้ะค่ะพี่ขาดูชมหลวงปู่ทวดหลังหนังสือค่ะพี่ขานี่หลังหนังสือนะคะพี่ขานี่วัดช้างให้นะคะพี่ทอจุดนะคะพี่ขานี่เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่จ๋าเจ็ดร้อยบาทนะสำหรับหลวงปู่ทวดต่อไปค่ะพี่ขาใบเสมาค่ะปีหนึ่งห้านะคะพี่เนื้อนวะนะคะพี่ครับพระพุทธชินราชใบเสมาเนื้อเนื้อนวะค่ะปีหนึ่งห้านะคะพี่บล็อกวงเดือนนะพิมพ์หลังแบบหลังแบบบล็อกวงเดือนนะคะพี่เจ็ดร้อยบาทจ้ะเลี่ยมมาเรียบร้อยเจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่จ๋าต่อไปเป็นหลวงปู่ทวดค่ะปีศูนย์ห้ามาเป็นถุงแบบนี้ค่ะพี่ขาสวยนะคะพี่หัวเรือนะมีถุงมาให้เรียบร้อยเลยค่ะนี่ค่ะเนื้อแบบนี้ค่ะพี่ขาเจ็ดร้อยบาทเช่นกันค่ะใต้ฐานองค์พระจะเป็นแบบนี้ค่ะพี่พี่บอกนะคะว่านะคะองค์ที่ใส่ถุงนะนี่จ้ะใส่ถุงแบบนี้จ้ะพี่นี่ค่ะพี่นี่ค่ะพี่เจ็ดร้อยบาทนะจ๊ะพี่จ้าพี่จ๋าต่อไปนะคะพี่ชมยกชุดค่ะหลวงพ่อเดิมเดี๋ยวแม่ค้าจะให้ชมนะมาแบบนี้เลยค่ะพี่เก้าร้อยจ้ะพี่ยกชุดขึ้นคอได้เลยจ้ะพี่เก้าร้อยจ้ะพี่จ๋าเก้าร้อยค่ะพี่ขาต่อไปชมกองค่ะกองตะโพนค่ะกองค่ะกองกองกองหรือตะโพนเนี่ยค่ะพี่ขาเป็นงานะคะพี่งาแกะกองนะคะหลวงพ่อเดิมนะคะพี่สวยๆแบบนี้นะหลวงพ่อเดิมนะค่ะเก้าร้อยจ้ะพี่เก้าร้อยมีจานะคะพี่มีจานะนี่จ้ะหลวงพ่อเดิมนะคะพี่เก้าร้อยจ้ะเก้าร้อยตะโพนก็ได้ค่ะตะโพนนะเดี๋ยวจะพูดผิดอีกตะโพนเก้าร้อยเป็นงานะคะพี่เดี๋ยวแม่ค้าให้ดูขนาดนี้ขนาดนี้เลยเป็นงานะคะพี่เป็นงานะจ้ะเก้าร้อยต่อไปเป็นหนุมานค่ะพี่หนุมานวันทานะคะพี่เขี้ยวแกะหนุมานเก้าร้อยเช่นกันค่ะพี่เก้าร้อยเช่นกันพี่จ๋าพี่เหลือเวลาอีกสองนาทีชมพระกิ่งก่อนจ้ะพี่กิ่งหลวงปู่ทิมนะคะพี่ใต้กิ่งมีโค้ดนะคะพี่ค่ะนี่ค่ะ เก้าร้อย บาทเช่นกันค่ะพี่ค่ะเก็บมาอย่างดีแบบนี้เลยเก้าร้อยบาทจ้ะพี่ที่ขอผ้าไว้รอสักครู่นะเดี๋ยวแม่ค้าไลฟ์เสร็จก่อนนะคะพี่ค่ะพี่ค่ะมีดหลวง นี่ค่ะ มีดหลวงพ่อกวยนะคะพี่ถ้าแม่ค้าพูดผิดต้องขออภัยแม่ค้าจำจากจานน่าจะเป็นหลวงพ่อกวยนะพี่ขาเนี่ย เป็นงานะคะพี่เป็นงานะ แตกลายงาแบบนี้นะคะพี่นะคะให้ดูค่ะพี่ขาเป็นงานะ ค่ะพี่เป็นงาค่ะพี่ขาเนี่ยเห็นไหม แตกลายงาแบบนี้นี่ค่ะลายลายแบบนี้ ดีแม่ค้าป่วยอ่ะพี่ต้องขออภัยนะคะพี่ขา นี่ค่ะนี่พี่เห็นไหมแตกลายงาแบบนี้ค่ะ ซูมให้พี่เห็นชัดๆแป๊บนึงนะคะพี่โอเคเห็นละ นี่ค่ะพี่แตกลายงาแบบนี้ค่ะพี่ แป๊บนึงค่ะนี่ค่ะแบบนี้เลยจ้ะพี่จ๋าแตกลายงาแบบนี้นะคะสำหรับมีดนะคะแม่ค้าวัดให้นะคะนี่ค่ะอยู่ที่สองนิ้วนะคะสำหรับด้ามงาอยู่ที่สองนิ้วตัวใบมีดอยู่ที่ สามนิ้วนะคะรวมทั้งหมดนะคะพี่ทั้งฝักทั้งด้ามนะคะพี่สวยๆแบบนี้นะทั้งด้ามแบบนี้นะคะพี่สวยมากเลยค่ะชิ้นนี้สวยนะคะพี่ขานี่สวยมากเลยจ้ะพี่สวยมากเลยจ้ะหลวงพ่อกวยนะคะพี่ขาทั้งเรียบทั้งหมดนะจ๊ะสวยมากค่ะ สองพันห้าร้อย ค่ะพี่ สองพันห้าร้อย ค่ะพี่นี่ สองพันห้าร้อย เป็นงานะคะพี่เดี๋ยวแม่ค้าวัดขนาดทั้งหมดให้นะคะพี่ขาทั้งหมดนะ นี่ค่ะห้านิ้วจ้ะพี่ห้านิ้วกว่าๆทั้งหมดนะจ้ะพี่ สองพันห้าร้อย ค่ะพี่ค่ะ สองพันห้าร้อย งาแตกสวยๆแบบนี้ค่ะพี่เก่ามากจ้ะพี่ นี่เห็นไหม นี่จ้ะพี่ชัดๆเลยนะจ๊ะพี่ แม่ค้าจะให้พี่ดูชมชัดๆเนี่ย เพราะว่าเวลาขอภาพเพิ่มเติมมาได้ค่ะพี่ถ้าไม่ชัดเจนยังไงนะพี่ชอบแล้วขอภาพเพิ่มเติมแม่ค้ามาได้ค่ะนี่ค่ะ แตกแบบนี้ค่ะ สวยมากค่ะเป็นหลวงพ่อเดิมนะคะพี่หลวงพ่อเดิม ค่ะพี่ ชัดไหมอ่ะขออภัยค่ะแม่ค้าพูดผิดเป็นหลวงพ่อกวยค่ะพี่แตกมาเก่าๆแบบนี้นะคะดูที่จานนะคะบางทีแม่ค้าก็สับสนนิดหน่อยนะคะพี่ต้องขออภัยนะคะพูดผิดไปบ้างขออภัยไว้ณที่นี้ค่ะพี่ขานี่ค่ะ วันนี้ภาพเบลอๆค่ะเหมือนกล้องมันไม่ค่อยดีเป็นอุปสรรคกับแม่ค้าจริงๆนี่พี่เห็นไหมนี่สวยละแต่สวยงามมากเลยสำหรับ อี พี นี้นะคะ อี พี ที่แปดสิบแปดนะคะพี่ขาต้องขอขอบคุณพี่ๆนะคะติดตามรับชมรับฟังแม่ค้านะคะวันนี้นะคะไม่ชอบไม่เป็นไรค่ะเผื่อวันไหนพี่ชอบเนาะก็ได้ติดตามซื้อหากันนะคะพี่ฝากช่องเล็กๆนะคะพี่ร้านนัดพักเครื่องนะคะพี่คนติดตามยังน้อยมากเลยค่ะพี่เราส่งจริงขายจริงนะคะพี่ขานี่ค่ะชมดูนะ สองพันห้าร้อย บาทจ้ะสำหรับ อี พี นี้ อี พี ที่แปดสิบแปดนะคะพี่แม่ค้าก็ขอฝากนี่ค่ะ คิว อาร์ Code ค่ะพี่ค่ะ คิว อาร์ Code นะให้พี่ๆสแกนนะคะพี่พี่สแกนนะค่ะ ศูนย์หกสอง หกหนึ่งเจ็ด สองหกศูนย์เก้า ไอ ดี ไลน์ แม่ค้านะคะเพิ่มเพื่อนเข้ามานะคะสแกน คิว อาร์ Code ได้ค่ะสำหรับ อี พี นี้ อี พี ที่แปดสิบแปดนะคะพูดไม่ถูกใจยังไงต้องขออภัยนะคะ อี พี นี้รู้สึกติดๆขัดๆต้องขออภัยไว้ณที่นี้นะคะสวัสดีค่ะขอบพระคุณค่ะ